สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับดิฉันและรายการเศรษฐกิจการเกษตรเพื่อประชาชนกันเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะเราจะมาติดตามงานซึ่งเป็นโครงการสำคัญอีกโครงการหนึ่งของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะในเรื่องของเอ่อการส่งเสริมการเกษตรในแบบแปลงใหญ่นะคะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยจะมีที่มาที่ไปยังไงมีความเป็นมาอย่างไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันในรายการกับรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะ ท่านจริยาสุทธิชัยยาอยู่กับเราในรายการ สวัสดีค่ะท่านรอง
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยก็คงจะต้องเรียนถามท่านรองนะคะว่าโครงการส่งเสริมการเกษตรในรูปแบบแปลงใหญ่เนี่ยเป็นโครงการอะไรแล้วก็ทำไมกระทรวงเกษตรถึงได้มีนโยบายที่จะทำโครงการนี้ขึ้นมาคะ
โครงการนี้เอ่ออยู่ภายใต้โรดแมปของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ
ค่ะ
ก็คือมีชื่อว่าโครงการส่งเสริมการเกษตร ด้วยระบบพื้นที่แปลงใหญ่นะคะ
ค่ะ
อยู่ภายใต้เอ่อ การจัดการแบบโซนนิ่งนะคะ ก็มีแนวคิดจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านปิติพงษ์พึ่งบุญอยุธยานะคะ
ค่ะ
ท่านก็คิดว่าในเรื่องของการจัดการแบบโซนนิ่งเนี่ยคงจะทำในภาพของประเทศไทยเป็นภาพใหญ่ไม่ได้ทั้งหมดนะคะ เพราะว่ามีเกษตรกรประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านครัวเรือน แล้วก็มีสินค้า ที่สำคัญเนี่ยค่อนข้างจะจำนวนมากนะคะ
ค่ะ
ท่านคิดว่าน่าจะเป็นโครงการแล้วก็รวบรวมพื้นที่นะคะ อยู่ภายใต้การบริหารจัดการของจังหวัดนะคะ
ค่ะ
และเป็นสินค้าที่ทางจังหวัดเป็นผู้เลือกว่าต้องบริหารจัดการนะคะ
ค่ะ
ส่วนคำว่าแปลงใหญ่เนี่ยก็คงเป็นแปลงที่เกิดจากการรวมกลุ่มของเกษตรกร ในพื้นที่นั้นๆโดยความสมัครใจนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นการซื้อขายกรรมสิทธิ์ที่ดิน แต่เป็นการรวม
อืม
เกษตรกรที่มีผืนดินอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
อยู่ติดกันหรือว่าอยู่ห่างกันไม่มากนักค่ะ
ค่ะ อ๋อเรียกได้ว่าอันนี้ก็เป็นการรวมกลุ่มกันของเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่นะคะแล้วก็จะมีผู้จัดการแปลงเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลโดยมีภาครัฐเนี่ยจะคอยเป็นพี่เลี้ยงสนับสนุนใช่ไหมคะทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงบริการต่างๆของทางภาครัฐได้อย่างสะดวกมากขึ้นแล้วปัจจุบันนี้เราได้มีการกำหนดพื้นที่ของแปลงใหญ่ในประเทศไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ เอ่อทาง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะได้ตั้งคณะอนุกรรมการพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ของจังหวัด
ค่ะ
อยู่ภายใต้คณะกรรมการนโยบายและแผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้แจ้งให้ทางผู้จัดการจังหวัดทุกจังหวัด ทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดทราบนะคะ
ค่ะ
เมื่อประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์นะคะที่ผ่านมาแล้วก็ ขอให้ทางจังหวัดนะคะ เลือกพื้นที่แปลงใหญ่นะคะที่มีขนาดตั้งแต่ประมาณพันไร่ขึ้นไปนะคะ
อ๋อค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับ ทางจังหวัดที่พิจารณาเหมาะสมนะคะแล้วก็เลือกผู้จัดการแปลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทางจังหวัดเขาได้เลือกมาแล้วทั้งหมดสองร้อยหกสิบสามแปลง
อ๋อค่ะ
นะคะ ยี่สิบแปดสินค้านะคะแล้วก็ได้เสนอผู้จัดการแปลงมาด้วยเลยนะคะ
ค่ะ
ขณะนี้เราก็ได้เอาข้อมูลนะคะ จำนวนแปลงทั้งหมดสองร้อยสิบสามแปลงนะคะแล้วก็สินค้าทั้งหมดที่อยู่ภายใต้แต่ละแปลงแล้วก็ชื่อผู้จัดการแปลงขึ้นเว็บไซต์นะคะ ให้กับหน่วยงานต่างๆหรือภาคเอกชนได้รับทราบว่ากระทรวงเกษตรมี
ค่ะ ค่ะ
แนวคิดเรื่องของการจัดการแปลงใหญ่และมีพื้นที่แปลงใหญ่ที่ทำได้จริงและก็เริ่มทำ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วก็เอ่อเมื่อปลายเดือนพฤษภาที่ผ่านมาทางสสกเราได้มีการจัดสัมมนาในเรื่องของการบริหารจัดการสินค้าเกษตรเรื่องของเอ่อการส่งเสริมการเกษตรในระบบแปลงใหญ่แล้วก็มีเรื่องของการบริหารจัดการน้ำจากวันนั้นจนถึงวันนี้นี่มีความคืบหน้าในการดำเนินการเรื่องของเอ่อการส่งเสริมการเกษตรเรื่องแปลงใหญ่ยังไงบ้างคะ
อืม ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยได้รับข้อมูลนะคะ จากทางผู้จัดการจังหวัดนะคะหรือว่าเกษตรสหกรณ์จังหวัดซึ่งเป็นอนุกรรมการและเลขานุการนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พิจารณาว่า ในจำนวนแปลงใหญ่ทั้งหมด สองร้อยสิบสามแปลงแล้วก็ผู้จัดการแปลงเนี่ย มีความหลากหลายทั้งเป็นเจ้าที่ของกระทรวงเกษตรสหกรณ์เองโดยเฉพาะเจ้าที่เกษตรอำเภอ
ค่ะ
แล้วก็เป็นบุคคลอาจจะเป็นทั้งเกษตรกร หรือเอกชนที่ทางจังหวัดเลือกนะคะ
ค่ะ
ก็สมควรที่จะต้องทำความเข้าใจร่วมกันนะคะ
ค่ะ
ว่าโครงการพื้นที่แปลงใหญ่มีที่มาที่ไปยังไงแล้วก็มีกิจกรรมกระบวนการยังไง จึงเป็นที่มาของการจัดสัมมนาใหญ่วันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมที่โรงแรมรามาการ์เด้น
อืม ค่ะ
ก็ได้เชิญผู้จัดการจังหวัดเชิญเกษตรจังหวัดนะคะ เกษตรสหกรณ์จังหวัดแล้วก็รวมถึงคสช.ด้วยนะคะแล้วก็มีทั้งกอรมน
ค่ะ
นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องก็ชี้แจงไปในกระบวนการของการทำงานร่วมกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งจะต้องมีรายละเอียด ตั้งแต่เตรียมการนะคะมีการทำแผนที่
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการจัดทำเวทีประชาคมมีการวางแผนการผลิต
ค่ะ
ตลอดห่วงโซ่อุปทานนะคะ
อืมค่ะ
ที่สำคัญคือเรื่องของการเตรียมพร้อมเรื่องของการจัดการตลาดนะคะเน้นตลาดในจังหวัดก่อน
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็ย้ำไปที่จังหวัดจัดการแปลงใหญ่
ค่ะ
นะคะค่ะ
อืม ค่ะคุณผู้ชมคะฟังแล้วก็เป็นโครงการที่น่าสนใจมากทีเดียวนะคะซึ่งหากแต่ละจังหวัดเนี่ยทุกภาคส่วนมีความร่วมมือที่ดีต่อกันนะคะก็จะสามารถทำให้เราสามารถกำหนดพื้นที่ในการพัฒนาได้อย่างชัดเจนนะคะวันนี้ก็ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างมากนะคะในส่วนของการดำเนินงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองจริยาเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในรายการค่ะเอาละค่ะวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ดิฉันและท่านรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรลาไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ